ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่โยเกิร์ตลงไปในถ้วยตวงนะครับ ให้ได้ 4 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปนะครับ เทนมข้นจืดลงไปในแก้วตวงให้ได้ 1 ออนซ์นะครับ จากนั้นเทลงไปในแก้วผสมที่มีโยเกิร์ตอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ หยิบน้ำเชื่อมออกมา เทให้ได้ปริมาณ 1 ออนซ์เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเทลงไปในแก้วผสมเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วนำแก้วมาคนผสมกันนะครับ จากนั้นนะครับ เทส่วนผสมทั้งหมดลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้ว เทน้ำอัญชันลงไปในแก้วตวงในปริมาณที่ถูกกำหนดนะครับ แบ่งชั้นน้ำให้เป็น layer นะครับ เสร็จแล้วเราจะตบ on top เป็นวิปครีมนะครับ แล้วก็นำใบสะระแหน่ 1 ใบนะครับ มาตกแต่งบนวิปครีมนะครับ แบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับ